วันนี้จะมาพามาเก็บผักกวางตุ้งไอโคโทนิก
ไฮโดรโปนิก
ที่ จะแข่งกีฬาเสร็จมาเก็บผักเตอะ
อ่ะ วางไว้เออ นั่นแหละ ดึงออก ดึงงั้นออก โอเค นั่นแหละเอาไว้สิ โอเค
เนื้อล่างนี้
ไม่ไม่แบบนั้นแหละ เอาตั้งไว้ด้วยเนาะ ก็ใส่น้อยแต่เออ นั่นแหละดึงเธอก็ดึงแบบนี้สิเออดึงนะเอาเอาลงดีๆวางไว้ดี เอาเอา นั่นแหละเอาตั้งดีๆสิครับลูกหมู เอามือจับเออสละ เอาก็ว่าไม่เอาลงละ วางไว้ดีอันนั้นด้วย อืม เก่งมากเก่งมากลูกหมู ผัดน้ำมันหอยนี่อร่อยมากเลยเนี่ย
ผมจะเก็บ ผมจะเก็บแต่ผมไม่ได้กิน
ก็กินสิ
ว่าผมไม่กินผัก
ก็กินสิเก็บแล้วต้องกินสิครับ
ไม่กินครับ
ปลูกแล้วก็ต้องกินสิ อ๋อ ผักกวางตุ้งต้นใหญ่ๆ
ครูเค้กไปไหนผมเห็นรถครูเค้กอยู่
เอาก็อยู่สนามอยู่อันคุณได้บอก
สนามไปตอง
เนี่ยเอาจับเอา
ตอนนั้นอ่ะตอนบ่ายสี่บ่ายสามสี่โมงอ่ะ
เร็ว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 
ห้าโมงอ่ะ
อืม
เค้กไปอยู่นะสนามเปตอง
เนี่ยอยู่หอประชุมปูที่ป้ายาง
เอาอยู่หอประชุม
อืม
ทำไมผมไปไม่เห็น
ก็อยู่ข้างหลังคุณน่ะบอกมีป้ายางคุณน่ะบอก
ผมว่าจะไปหาครูเค้ก
มีป้ายางนะ
เรียกเหมือนว่าครูเค้กไปหาครูอ้ออยู่ห้องบิ๊ก
ไม่ ไปหาเขาอ้อก็เห็นอยู่สนามเปตองคุณเลยบอก สนามบอกผู้หญิง
ไม่รู้
ใช่ซองไปไหน โอ้โหเต็มเลยเอาเอาออก มีใครอยากได้ไหม
อันนี้เก็บไหม
ไม่ไม่ไปเอาออกเลยเอาออกเลยเอาออกให้บนรถ หรือว่าวันหลังค่อยเอาออก
เออค่อยเอาออก
ไปไปนู่นไปนู่น ยัดยัดนี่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 พี่พี่พี่ พี่ พี่ ผักปลอดสารพิษดูสิเห็นไหมเห็นมันแมลงเลย หอยกิน
ทำไมมันมีแต่แมลงกิน
ไม่ผักปลอดสารพิษเนาะบริใส่ยาเนาะ นะดึง
อู้นี่แตกเลย
ดึงขึ้นมาไม่เป็นไร มีเยอะ นึกออกเลยล่ะจะไปเบิ่ง ดูผักจ้าทุกคน กินได้ยังเนี่ย
ผักไฮโดรโปนิก
น้ำแห้งแล้ว รอดบ่นี่
หาช่องว่างไม่เจอแล้ว
ตรงนี้อีกแล้วเนี่ย
บางต้นก็ใหญ่มากเลยว้าวนี่รากโคตรยาวอ่ะ
อืม
ฟุตซอลผมชนะเฉย
สนะมึงเนี่ยเตะก็บ่ถูก
พรุ่งนี้แข่งต่อครับพรุ่งนี้แข่งต่อ
อืม เอา
โอเคไม่มีที่แหละ
เสียเข้าไปเสียเข้าไป วางไว้ข้างบนจะก็ได้นะ
อู้นี่รากน้ำเต็มเลย
อืม สวัสดีครับ
น้ำอะ
เอาแล้วก็วางไว้ข้างบนเลย นั่นแหละ
อืม รากโคตรใหญ่ มดเต็มเลย
เอาเลยเอา ไม่เป็นไร ดึงออก เดี๋ยวแบ่งให้ยายมีเอา
แบ่งให้ผมด้วย
ยายไรกินอยู่ติ
ไม่รู้ไม่กิน ต้องแบ่งให้เพราะยายไม่ค่อยกินอันนี้
จับ จับ นั่นแหละมาพี่ปะเนี่ยมาพี่จับไว้อย่างนั้นนะจับไว้ เอาจับนี่หน่อยเอาวางไว้นั่นแหละเอามาอย่าง มืดแล้วเหรอเนี่ย
ผัก
มองไม่เห็นละ
โตไฮโดรโปนิก
ไง มืดแล้วหมอ